สวัสดีค่ะทุกคนเราชื่อพระพิมลธรรมเสวีนะคะ ชื่อเล่นชื่อปอยเนาะปอยในที่นี้มาจากปอยหลวงนะคะ เป็นประเพณีงานบุญอย่างหนึ่งของทางเชียงใหม่นั่นเอง ปอยแปลว่างานเฉลิมฉลองยิ่งใหญ่ส่วนหลวงแปลว่าเฮ้ยไม่ใช่ ปอยแปลว่างานเฉลิมฉลองรื่นเริง ส่วนคำว่าหลวงแปลว่ายิ่งใหญ่ มารวมกันก็เลยหมายถึงงานบุญงานเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่ แล้วเราก็มีชื่อจีนด้วยนะ เพราะว่าเรามาจากคณะศิลปศาสตร์สาขาภาษาจีนสื่อสารธุรกิจนะคะ我叫张美书แล้วเราก็มีศึกษาภาษาเกาหลีมานิดหน่อยเนาะ저는핌나라입니다ก็คือชื่อพิมนารานั่นเองนะคะ เราเป็นคนจังหวัดนครสวรรค์นะคะ เมืองสีแควแห่มังกร พักผ่อนบึงบอระเพ็ดปลารสเด็ดปากน้ำโพนี่คำขวัญนะคะ ยังจำได้อยู่ <laughs> งานอดิเรกของเรานะคะ ก็คือเรามีหลายอย่างมากเลยนะ แต่เราหลักๆอ่ะเราจะชอบดูซีรีส์ดูละครนะคะ แล้วก็ดูการ์ตูนโดยเฉพาะเรื่องนี้เลย One Piece นะคะอันนี้คือลูฟี่ใช่ปะลูฟี่เป็นคนมีเป้าหมายเราชอบมากเป็นไอดอลของเราเลย แล้วลูฟี่ก็จะชอบพูดบอกว่า สักวันหนึ่งเราจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยนี่เราก็มีเป้าหมายเหมือนกัน สักวันหนึ่งเราจะไปเที่ยวทั่วโลกให้ได้เลย โดยเฉพาะประเทศที่เราอยากไปทุกประเทศเลย <laughs> อันนี้ก็คือเป้าหมายของเรานะคะ แล้วก็มีคติประจำใจด้วย อันนี้เราใช้มานานแล้วมาก ๆเลยนะคะ คือหนทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คนถ้าอดทนเชื่อว่าจะสำเร็จเนาะแล้วก็มีอีกอันนึงเราไปดูซีรีส์ด็อกเตอร์โรแมนติกอะค่ะของเกาหลีเนาะเขาบอกบอกว่า วินาทีที่เรายอมแพ้เราจะเริ่มหาข้ออ้าง ส่วนวินาทีที่เราทำได้ <laughs> เราจะเริ่มหาทาง เอออันนี้มันจริงนะทุกคน แล้วเวลาเราท้อๆเราก็จะมาพูดอย่างนี้ตัวเองว่าเออเราอะมัวอย่าหาข้ออ้างเลยเราอะจะต้องทำมันให้ได้ แล้วเราจะเริ่มหาทางให้มันนะคะ ขอแถมภาษาจีนอีกอันนึงนะ
摔倒了再站起来นะคะ
หมายถึงว่าล้มแล้วอ่ะก็ต้องลุกขึ้นมาอีกนะ ขึ้นมาสู้ต่อนั่นเองนี่ก็คือ It's me นะคะก็คือเรานั่นเองนะคะ
เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่ง แม้ลมพายุแรงก็ไม่หวั่นไหว หวั่นไหว มีกำลังสู้ไป มีพลังยิ่งใหญ่
ไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย